สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก เพจ volleyball นะฮะอยู่ด้วยกันทาง YouTube Channel ช่อง volleyball นะครับวันนี้ก็มาพร้อมกันทั้งสองท่านนะคุณดิษฐนดิษฐ์และผมปลั๊กภูมิเรศนะฮะมา พูดคุยกันกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจเชื่อว่าเข้ามาแว็บแรกเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะ เขาเรียกอะไรตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยประเด็นหลักๆเรื่องหลักๆที่เรานำมาฝากกันเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักกีฬาสาวไทย คนล่าสุด ที่ กำลังจะย้ายไปเล่นต่างประเทศนะฮะมีโอกาสสูงนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะมีรายละเอียดมาเพิ่มเติมให้ได้รับทราบกันนิดๆหน่อยๆก็ต้องบอกว่าเราตามสไตล์เพจเรานะเราก็จะพูดได้เท่าที่เราพูดอะไรมากนักเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าถ้าพูดมากก็อาจจะโดนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
นะฮะ
ด่าเอาได้นะฮะ
นะฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องบอกวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างคึกคักคุณดิษนะต่างประเทศโดยเฉพาะวีลีกญี่ปุ่นนะฮะมีการเปิดตัวนักกีฬากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลักๆเลยเนี่ยที่พูดถึงก็คงจะ ไม่พ้น2 ทีม
เอาทีมที่เกี่ยวกับสาวไทยแล้วกันเออ ต้องบอกงี้แล้วกันว่าทีมที่เกี่ยวกับสาวไทยหน่อยแล้วกัน
นะฮะ JT ยังจะเกี่ยวอยู่ไหม
ก็ทีมเก่าไงทีมเก่า
โอเค
อ่า
นะ
นะฮะ
ก็ JT Marvelous วันนี้นะครับเปิดตัวนักกีฬาใหม่2คนอย่างเป็นทางการนะฮะในเขาเรียกนะเปิดในหน้าเพจ Facebook ของเขาแล้วก็เว็บทางการเขานั่นแหละ
ทุกช่องทางทุกช่องทาง
นะครับ
โซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
นะฮะ ก็ ตัวจริงเขาจะไม่ หัวโตแล้วก็จะไม่ล่ำเหมือนในรูปนะ
ผมว่า JT ควรรับกราฟิกอะครับ
ไม่ก็คือถ้าไม่รับกราฟิกเองก็ขอรูปเขาไปดีๆก็ได้จะเอาหัวไปใส่ทำไม นะอ่ะก็คนแรกเป็นทางด้านของเอลินาโอกาวะนะฮะผู้เล่นชาวญี่ปุ่น
นะครับ
แต่ว่าที่
อันนี้ย้ายมาจากโทเล่แอโร่
ครับ
นะฮะ
แต่ที่ฮือฮาหวือหวาที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์เอาไว้แต่แรกไหม
ก็อย่างที่เรา เกริ่นกันไว้แต่แรกว่ามันมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ก็คือ
ครับ
จาจ้าซาเดียโก้
จ้าจ้า
เซ็นสัญญากับ JT โดยย้ายมาจากไซตามะ อาเกโอ
ครับ
เมดิกนะฮะ
นะก็เป็นเขาเรียกอะไรก็ว่ากันตามตรงเป็นผู้เล่นที่มาทดแทนการย้ายออกไปของทัดดาวนึกแจ้งโดยตรงนะ
ใช่ครับผม
ตำแหน่งต่อตำแหน่ง
ก็จริงๆอ่ะ ดีลเนี้ยมันก็มีข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะเอาจริงๆคือมีข่าวออกมา ในวงอ่ะว่า
ครับ
JT อยากได้จ้าจ้า
อ่า
นะฮะ แต่ก็เราไม่รู้ว่าการติดต่อมัน ไปจบที่ตรงไหนถึงว่าปีที่แล้วมันไม่เกิดขึ้น
ครับ
และปีนี้มันก็หนาหูกว่าเดิมในช่วงแรกว่า ว่า JT อ่ะจะเอาจ้าจ้าให้ได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วก็การเคลียร์ผู้เล่นมันก็ชัดเจนว่าโอเคมันก็เขาเรียกอะไรมันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นก็คือเคลียร์ผู้เล่นอาเซียนออกไปเคลียร์ตำแหน่ง
นะฮะแล้วก็
middle blocker ออกไปมันก็ค่อนข้างจะลงตัว
ครับ
อืมนะก็ถือว่า
ก็ ถือว่าเป็นดีลใหญ่นะเอาจริงๆคือ
คือ ฮือฮาฮือฮาใช่
ดีลใหญ่พอสมควรน่าฮือฮาแล้วก็ ผมคิดว่า
ครับ
เป็นดีลอาเซียนเอเชียนโควต้าของญี่ปุ่นเนี่ย ที่
อืม
มูลค่าสูงที่สุด
ว้าว
นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืม
นะฮะต้องแต่ต้องเข้าใจก่อนว่า เรื่องมูลค่ามันเกิดจาก หลายๆด้านด้วยไม่ใช่แค่ ฝีมือชื่อเสียงอะไรอย่างนี้อย่างเดียวมันอยู่ที่ว่า
อืม
อันเนี้ยคือจ้าจ้าเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นน่ะหลายปีแล้ว
อ่าใช่
แต่คุณต้องเข้าใจว่าเมื่อเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ต้อง
ค่าตัวมันก็อัพขึ้นเรื่อยๆอืม
มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆใช่แล้วก็ ตัวเขาเองอ่ะสถิติต่างๆมันก็ดีตลอด
อ่า
ติดอยู่ใน top ตลอดใน skill เรื่องบล็อกเรื่องอะไรเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยค่าตัวเขา top มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วแหละซึ่งสาวไทยก็เช่นกันแต่ด้วยความที่เขามีอายุงานมากกว่า
ใช่ ครับ อืม
มันทำให้ ในตอนเนี้ยเขาน่าจะเป็นคนที่ มีมูลค่าสูงที่สุดในเอเชียโควต้าของญี่ปุ่น
อ
ของลีกญี่ปุ่นื
มอืมอืม นะ
นะฮะ
ก็ ดูแล้วเนี่ย
แต่ก็ไม่มีการยืนยันนะ
ครับ
ไม่ได้มีการยืนยันนะอันนี้คือในวง ก็คาดการณ์กันนะฮะ
คือใช้คำว่าดูแล้วเนี่ยต่อให้อยู่กับ JT สัก2 ปี แล้วออก เขาก็ยังน่าจะวนๆอยู่แถวนั้นได้อีกสัก3-4 ปีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วยิ่งถ้าสุดท้ายแล้วเขาได้สัญชาติญี่ปุ่นเนี่ย
เออ ผมสบายเลยเป็นตัว local ไปเลย
มันจะกลายเป็น local ไง
ใช่ไหมเออเออครับ
เออ อันนี้ก็จะแบบ ง่ายเลยแต่ก็ต้องดูว่าด้วยอายุอานามเขาก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่จะใช้งานระยะยาวมากเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกันนะ
ปีนี้27
ใช่ ก็อาจจะได้สัก5
อืม
ปี
32กำลังดีอ่า
อาจจะแบบอยากมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยอาจจะต้อง
ใช่ใช่อืม
มีลูกหรือเปล่าเพราะว่าอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของการวางแผนของเขา
คือในเคสจาจ้าเนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิด มีการได้สัญชาติอะไรเงี้ยอาจจะแบบก็ไม่กลับไปแล้วนะก็คงอยู่เนี่ยไปเรื่อยๆเล่นเลิกก็มีครอบครัวใช้ชีวิตปกติไปอะไรเงี้ย
อ่า ก็อีกมันก็เป็นอีกเป็นเส้นทางอนาคตข้างหน้าก็ยังคาดเดาไม่ได้หรอกก็อาจจะไม่กลับฟิลิปปินส์แล้วอาจจะอยู่ญี่ปุ่นหรือจะไปอยู่ที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ อ่า อืม แล้วด้วยตำแหน่งก็พอดีพอดีเป็นตำแหน่งที่ผู้เล่นท้องถิ่นของญี่ปุ่นเองก็ไม่ค่อยโดดเด่นนักในตำแหน่ง
นะฮะ
middle blocker เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยอ่ะก็หนึ่งทีมอ่ะแล้วก็อีกทีมที่มาฝากกันนะครับก็เป็นทางด้านของ
อ่าฮะ
Toyota Auto Body Quincy นะครับ
อ่าฮะ
จำกันได้ไหมพอไม่ใส่แว่น
ก็คือย้าย เออหน้าตาดีเลยนะพอไม่ใส่แว่นเนี่ย
<laughs> ครับได้อยู่ได้อยู่
ก็คือยูริเอะนาเบยะก็ย้ายมาจากทางด้าน
อ่า
PFU Blue Cat เข้าร่วมทีม Toyota Auto Body Quincy ก็จะมาเล่นกับเตยหัตถยาในปีหน้า
ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ผู้เล่นที่เอาเรียกอะไรเป็นที่รู้จักของคนไทยแล้วกันต้องบอกงี้
อืม
นะ มีฉายามากมายที่แฟนแฟน
ก็จริงๆ
volleyball ไทยตั้งให้ นะฮะ
มีจกมีหยิบมีอะไรเยอะแยะไปหมดด้วยท่า
อะไรก็ไม่รู้
จดท่าจดบอลก่อนจะเสิร์ฟอะไรเงี้ย
ถ้าเสิร์ฟถ้าเสิร์ฟครับ
แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยโอเคล่ะอาจจะด้วยเราเห็นเขาเป็นสำรองมาโดยตลอดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่ ถ้าจำความได้เนี่ยนับตั้งแต่เริ่มติดทีมชาติญี่ปุ่นมาแกก็มาของแกเรื่อยๆทุกรอบเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับก็คือเป็นผู้เล่น
เออ
ตำแหน่งหัวเสาที่มีมาตรฐานดีนะเอาจริงๆแล้วนาเบยะเนี่ย
อืมครับ
นะฮะก็เล่นกับ PFU ก็ผลงานดีพา PFU ได้ถ้วยนะปีแล้วรู้สึก PFU ได้ถ้วยไหนถ้วยคุโรวาชิหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า ครับ คือใน
ผมไม่แน่
ลีกอ่ะก็โดดเด่นระดับหนึ่งเลยล่ะก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งอ่ะแต่ว่าไอ้ด้วยบทบาทในทีมชาติเนี่ยมันอาจจะมาแค่ประมาณนั้น
นะฮะ
เราก็เลยอาจจะเห็นว่าลงมาเสิร์ฟ
อืม ก็คือ ไม่ถูกชะตาหรือไม่ถูกสไตล์
อ่า
กับทีมชาติก็ได้อาจจะเป็นว่างั้นไม่ใช่สไตล์ที่โค้ชต้องการก็เลยได้แค่ลงมาเสิร์ฟแล้วสุดท้ายเหมือนกับเธอเองก็ตัดสินใจอำลาทีมชาติไปเนื่องจากแบบบทบาทมันไม่มีอ่ะ
ครับ
เราไปตั้งใจกับสโมสรดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าถ้าเป็นรายการเล็กๆหรือว่าเป็นบางเกมที่มีการสลับสับเปลี่ยนอะไรก็มีลงมาวาดลวดลายให้เห็นเหมือนกันก็มีในนามทีมชาตินะแต่ว่าบทบาทมันอาจจะอย่างที่คุณดิดบอกว่ามันชัดเจนไปทางตัวสำรองทางตัวเปลี่ยนซะส่วนใหญ่
นะฮะ ครับ
นะฮะก็ไปทุ่มเทให้กับสโมสรเต็มที่ดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นดีลที่ดีของโตโยต้าแล้วกันเพราะว่าโตโยต้าก็ต้องการตัวที่รับเสิร์ฟดีๆเข้ามาช่วย
นี่ก็ ครับ
นะฮะ
นะฮะทีนี้มาถึงเรื่องที่เราเกริ่นกันไว้นะครับก็เป็นเรื่องของนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนที่มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสสูงที่จะได้อาจจะได้ย้ายไปเล่นต่างประเทศ นะซึ่ง
อ่า ครับผม
ถ้าจากที่เราไล่เรียงกันมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อยู่ญี่ปุ่นกลุ่มที่ไปเกาหลีกลุ่มที่ไปตุรกี
อ่า
บวกโสระยาเข้าไป
อ่า
คนเนี้ยจะเป็นคนที่10
อ่าฮะ ใช่ครับ
โสระยาเนี่ยเป็นคนที่9ที่เราเคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ครับ
นี่เป็นคนที่10แล้วนี่ก็ไม่ใช่2คนที่เราเคยทิ้งท้ายเอาไว้ช่วงที่เราพูดเรื่องโสระยาว่ามีอีก2คนกำลังเจรจานะ
อ่าฮะอ่าฮะไม่ใช่
เท่ากับว่าถ้านับรวมทั้งหมดตอนนี้ตอนนี้2คนนั้นยังอยู่ในการเจรจาไหมยังพอ
อยู่ครับอยู่
โอเค ก็เท่ากับว่ามาถึงตรงนี้เนี่ย
อ่า
ถ้ารวม2คนนั้นด้วยแล้วก็คนที่เราจะพูดถึงเนี่ย ก็มีโอกาสถึง12คนที่จะไปลีกนอกถ้าทั้งหมดปิดดีลได้หมดเลยนะ
อ่าฮะครับ
ครับก็2คนนั้นไว้ก่อนเอาคนนี้ก่อนไปไงมาไงมายังไง
อืม มาแรงแซงทางโค้ง น่าจะเกือบ almost done แล้วแหละเออแต่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่พูดรายละเอียดอะไรมากไม่ได้จริงๆคือแบบ เออคืออยากมาอัปเดตให้ทราบว่าเอ้ยปีหน้าได้ลุ้นแน่ๆล่ะสาวไทย10คนอยู่ต่างประเทศดูกันให้ตาแฉะ
ครับ
นะฮะ
และอย่างคนที่10เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าตอนเนี้ย ให้บอกว่าโอกาสย้ายแน่นอนเนี่ยก็คงจะสูงนะถ้าไม่มีอะไร
หลัก
ฟ้าผ่า
สูงกว่า 90% แล้วอ่ะเออ นะฮะ
ถ้าไม่มีอะไรฟ้าผ่าก็น่าจะได้ย้ายไปเป็นคนที่10
อืม
ครับ
ครับผม
ทีนี้เนี่ย
ก็คือต้อง คุณปาร์คว่าก่อน
ก่อนหน้านี้คนเนี้ยก่อนที่เราจะมารู้ข่าวกันว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย มีแว่วๆมาบ้างไหม
ไม่ คืออันเนี้ยเป็นแบบเออต้องบอกถ้าบอกว่าซุ่มก็ซุ่มอ่ะ อือฮึ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกัน ก็น่าจะ เกือบเรียบร้อยแล้วแหละอ่ะฮะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้น ส่วน จะเป็นใครอะไรยังไง คือตรงจริงๆอ่ะถ้าคนฟังเราบ่อยๆก็จะรู้ว่าแบบมันเราไม่ได้แบบขายข่าวลืออ่ะ มันไม่ใช่ข่าวลือเออมันเราพูดมั่วซั่วไม่ได้มันมีผลกระทบจริงๆอะไรเงี้ยเออ กระทบกับดีลผลกระทบกับอะไรเลยจริงๆก็
ครับ
คือบางคนก็ไปตีความ ผิดๆกันเองแล้วก็มาบอกว่า <laughs> เรามั่ว คืออย่าไปตีความเกินกว่าที่จะพูดคือเกินกว่าที่เราพูดดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้เอาจริงๆ
มันก็แฟกต์มันก็อยู่แค่นี้แหละ
คนที่10เนี่ยเอาจริงๆมาถึงตรงเนี้ยถ้าพูดกันตรงๆเลยก็คือว่า ถ้าไม่มีอะไรอย่างที่บอกไม่มีอะไรฟ้าผ่ากลางคันเนี่ยก็น่าจะแค่รอเปิดตัวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วดีไม่ดีก็คนนี้จะมีโอกาสเปิดก่อน ไอ้ แก๊งที่เหลือ 7-8 คนก่อนหน้านี้ไหม
ก็ไม่แน่นะเพราะว่ามันก็ใกล้จะเปิดกันหมดแล้วแหละดูทรงตอนเนี้ยเพราะดูอย่างลีกญี่ปุ่นเองเนี่ย
อืม ครับ
ก็ทยอยเปิดดีลกันแล้วเนี่ยอย่าง JT เปิดจ้าจ้าและอะไรเงี้ยมันก็
อ่า ครับ
ยุโรปก็ทยอยเปิดมาเร็วกว่าหน้านี้อยู่แล้วไงเกาหลีก็มาแล้วเห็นไหมโสระยาขนาดเปลี่ยนตัวก็ยังเปิดเลย
อืม อ่า ครับ อืม
ผมว่ามันนิ่งหมดแล้วอ่ะถ้ามันนิ่งหมดแล้วสัญญาครบถ้วนสมบูรณ์
อืม
เขาก็จะออกค่อยๆออกมายืนยันกันเรื่อยๆในช่วงนี้แหละ
อืมอืม ก็ เอาเป็นว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป น่าจะมีการ
นะฮะ
ทยอยเปิดตัวกันเรื่อยๆ
หน้า หน้าไอ
เนาะ
ทางโซเชียลของ ว่าอันไหนอันไหนบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าทยอยมาเรื่อยๆแน่นอน
นะก็ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยก็เริ่มเก็บกันได้
ก็ ทบทวน ทบทวนกันนิดนึงก็ที่ชัดเจนไปแล้วเนาะก็มีใครอ่ะ มีแก๊งเกาหลีอ่ะ4คนถูกไหม
อืม
ธนัชชา พรพันธ์วิภาวีโสระยา มีทีมชัดเจนอะไรประกาศเรียบร้อย official หมดทั้ง4คน
ครับอ่า
นะฮะ แล้วก็ทางเป็นทางด้านของ อ่ะที่ต่อสัญญากับ ญี่ปุ่นก็คือ
อืม
เตยหัทยากับโตโยต้าบีมกับคุโรเบะ
อ่า
เรียบร้อยนะก็เป็น6 คนแล้ว
หก เป็นหก
แล้วก็อีก 2ที่ย้ายมาจากซาริเย่เพราะล่าสุดซาริเย่ก็ประกาศแล้วว่าหมดสัญญา
โสไปแล้วอืม อ่าครับ
อาจจะย้ายไปลงไหนก็ลุ้นกันเนี่ยผมว่าเนี่ยกรกฎาเนี่ยน่าจะรู้กันเกือบหมดแล้วแหละ ทั้งเพียวอัชราพรทั้งบิ๋มชัชชุออนนะฮะ
อืม ครับ อ่ะแปด ใช่ไหมเก้าเหลือทัดดาวไหม
ใช่ทัดดาวอีกคนหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็ย้าย
อืมครับ
นะฮะก็ลุ้นกันว่าจะเป็นใคร
อืม และนี่เป็นคนที่10
แล้วก็เนี่ย คนที่10เป็น
อืม
ยังไม่เห็นชื่อแล้วกัน
อืม
แต่มันไม่หนีไปจากในแคมป์ทีมชาติหรอกบอกแค่นี้
อ่า
มันจะโนเนมไปกว่านั้นก็ไม่ไหวอ่ะ ยังไงก็อยู่ใน30รายชื่อ
อืม
VNL แน่นอนอยู่แล้ว
คือต้องบอกว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดว่าเรามาพูดถึงผู้เล่นที่ไป ลีกมาลดีฟซะทีเดียว
ไม่เราไม่ได้พูดถึ
เออนะเพราะไม่งั้นก็จะมีบางท่านก็จะบอกว่าอ๋อก็มาลดีฟก็นับอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ทีมชาติก็ได้เราก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าเราไม่ได้หมายถึงขนาดไปลีกมาลดีฟอะไรขนาดนั้น
งแบบ อย่างที่เราบอกเราดูลีกที่มันเป็นตามตารางปกติของ FIVB อ่ะจัดแข่งปกติอ่ะ
กับ
ในช่วงเวลาดังกล่าวช่วงประมาณเนี่ยตุลาถึง
อืมอืม
มีนาเป็นลีกช่วงลีกปกติไม่ได้แบบว่าพิเศษเหมือนเวียดนามคือจัดเป็นหย่อมๆเดือนนี้ทีนึงเดือนนั้นทีนึงงั้นก็ไม่ใช่หรือแบ
ครับ อืม อ่า
บมองโกเลียที่แบบมีอยู่ช่วงนี้2เดือน อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยหรือมันมาลดีฟแข่งกันสัปดาห์เดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
หรือเป็นรายการพิเศษอื่นๆอะไรเงี้ยเราขออนุญาต ผ่านไปก่อนแล้วกัน เพราะงั้นถ้าพูดอย่างนั้นมันคือมันจะเยอะมากฟิลิปปินส์อีกอย่างเงี้ย
อ่า
คือเดี๋ยวก็แข่งเดี๋ยวก็แข่งอะไรเงี้ยถ้าแบบ
ครับ <chuckles> เออ
ไปดูรวมทั้งหมดมันก็จะแบบโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย
อืมอืม
จริงๆเด็กๆเราอ่ะมีออกไปเล่นพวกลีกพวกเนี้ย
เรื่อยๆนะ
อาจจะไม่ใช่ลีกเป็นทัวร์นาเมนต์พวกเนี้ยเรื่อยๆมาเลเซียอีกไงมีตั้งเยอะแยะมาถ้านับรวมเหมือนกันมีมาเลเซียอีกที่แบบ
อืม อืม
เด็กๆไปเล่นกัน1 สัปดาห์10 วัน7 วันอะไรก็มีนะฮะ
อา ก็เอาเป็นว่ารอบถ้าเรานับแบบทั้งหมดรอบบ้านเราเลยอ่ะเอาแบบชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันก็ มาเลก็มีอินโด
อืม อินโดอินโดโอเคอินโดเพราะเขาจัดเป็นลีกตาม
เวียดนาม อินโดเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เนาะเออเออ
เป็นเรื่องเป็นราวตาม
เออ
นั้นจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเออมาลดีฟ
ฟิลิปปินส์ก็เยอะเหลือเกิน
อืม
ลีกเยอะรายการเยอะเหลือเกินฟิลิปปินส์นะฮะ
เออ ครับ อันนี้ก็ขอเป็นแบบหมายถึงว่าลีกที่ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะก็เป็นลีกที่เป็นทางการอ่ะระดับหนึ่ง อืม
เนาะคลิปนี้ก็ขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเพราะว่าพูดเยอะเดี๋ยวไปตีความเยอะอีก
นะ
แล้วมันผิด
แล้วส
พอมันผิด
องคนที่เหลือล่ะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะ ได้ไปสักคนไหม
ผมว่าน่าจะได้สักคนนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
จะโอเคกันหรือเปล่าเพราะว่าอ่ะ ขึ้นชื่อว่าคุยกับยุโรปเงินมันก็ไม่เยอะแหละ
อ่า
อืม
อ้าวสองคนที่คุณพูดเองนะไปยุโรปอ่ะ
อ่ะก็พูดแต่ครั้งที่แล้วแล้วไงว่าคุยกับทีมจากยุโรป
เอาเหรอจำไม่ได้
เอ อเออนั่นแหละ
เออ โอเค
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือดิวยุโรปมันค่อนข้างแบบ
อืม
เขาเรียกอะไร complex นิดนึงอ่ะมันซับซ้อนนิดนึงเออมัน
ปีแรก ปีแรกก็กดหน่อยเออกดหน่อยลองหน่อยเออ
เออใช่
ครับ
แล้วก็ demand เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ ไม่ใช่ไม่ต้องตกใจว่า จะไปแบบอันนี้คือไม่ใช่แบบไปลีกใหญ่ไปตุรกีอิตาลีเลยนะไม่ใช่นะอันนี้คือพวกลีกรองๆนะ
อืม อ่า
เออ เดี๋ยวไปโม้กันอีกว่าแบบเนี่ยโหไปยุโรปเนี่ยตุรกี
อืม
กาลาซารายอะไรทีมนู้นทีมนี้อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ลีกใหญ่ๆพวกนั้น
อ่า เยอรมันก็อาจจะเป็นทรงๆแบบเยอรมันฝรั่งเศสโรมาเนีย
อ่าฮะ ทรงยุโรปตะวันออกเออโซนเนี้ยแหละ
สวิส อะไรเงี้ยเออ
เนี่ยลีกเพราะว่าจริงๆยุโรปอ่ะ
ลีกย่อมมาหน่อยลีกย่อมมาหน่อย
เพราะยุโรปมันก็มีลีกมากมายอยู่แล้วแต่คนไทยอาจจะยังไม่รู้จักเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ฮะ
นะ
แต่สุดท้ายแล้วไปไหนมันก็เป็นโอกาสและเป็นประสบการณ์ของน้องๆอยู่แล้วแหละ
ฮะโอ เค
นะฮะ
ตรงนี้เหนื่อย
แล้วถามแล้วจะดูใครวะในลีกไทยจะเหลือใครดู
นี่ ครับ เออ ผมกำลังจะบอกว่า นี่ดีนะว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยแลนด์ลีกยังน่าจะยังไม่หมดกับ 2ID
อ่าเอาอยู่อีกปีหนึ่ง
<laughs> ไม่งั้นไม่งั้นนี่จะไปโมเดลบอลไทยหรือเปล่าเนี่ยไม่มีตัวเล่นนี่ลอยๆเหมือนกันนะ
ไม่นะบอลไทยเขามีมาชนะทิพย์กลับมานะ
เออไม่เข้าใจแต่หมายว่าคืออันนั้นมันมีคนไงแต่หมายถึงว่าไอ้ลีกเราอ่ะมันไม่มีคนเล่นไงมันจะลอยๆหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีแบบคนประมูลอยู่อะไรตอนเนี้ย
เออ ไม่หรอกคือจริงๆแล้วมันอยู่ที่แฟนนะแฟนคลับว่า เขามองยังไงเขาอยากดูอะไร
อืม
คือถ้าคุณอยากดูซุปตาขนาดตัวทีมชาติอ่ะ
ครับ อา
โอเคแหละมันอาจจะเหลือน้อย แต่ถ้าคุณอยากดูดาวรุ่ง
อืมๆ ครับ
ดูอะไรที่มันแบบเฮ้ยคุณไม่เคยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีอะไร ที่น่าสนใจอยู่นะในลีกไทยอ่ะ
อา
คือคุณต้องคาดหวังให้ตรงกับ เนื้อหามันอ่ะเหมือนแบบคุณจะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
ก็อย่าไปคิดว่าแบบคนนี้จะเขียนได้เท่าคนนั้นอะไรเงี้ย อย่าไปคาดหวังว่าลีกไทยจะต้องมันเหมือนลีกตุรกีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
แต่ผมว่ามันก็มันขึ้นนะถ้าวัดเรื่องความมันน่ะเพราะว่า
อ่า ใช่
ทีมใหญ่มันน้อยลง มันก็จะเริ่มแบบ
ถูกแล้วก็
เท่าๆกันหน่อย
คือด้วยความที่ตัวทีมชาติออกไปต่างประเทศเยอะ
อืม
ระดับผู้เล่นมันก็จะใกล้เคียงกันมันก็สู้กันได้สูสีมากขึ้น
ครับ
แต่โอเคหลักคุณภาพของเกมอาจจะ
อืม
ไม่สู้
ครับ
ในแบบที่มีตัวทีมชาติเยอะๆโอเคนะมันก็ต้องมันคือคุณจะไปเทียบว่าเอ้ยทีมชาติเล่นกันฟ้าวฟ้าว
อาก็คนละแบบ
พอมาไทยลีกเล่นเหมือนจะหลับมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันก็ถามว่ามันเท่ากันไหมมันไม่มีทางเท่ากันหรอก
อืมๆ อา ครับ อืม
นะฮะก็ประมาณนี้เนาะ
เนี่ย นี่คือที่คุณดิพูดเมื่อกี้เรื่องไทยลีกเล่นกันจะหลับอะนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งนะที่ volleyball ชายอะมันมาก เพราะว่า volleyball ชายไม่ว่าจะแบบไหนแม่งก็มัน
อ่า อืม
<laughs> แต่ผู้หญิงว่าแบบพอเล็กๆย่อมๆลงมาหน่อยมันจะเริ่มแบบความมันลดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออพูดถึง volleyball ชาย เดี๋ยวผู้ชายเราไม่คืบหน้าเลยว่ะ
ครับ
ยังเงียบเลย
อ้าว ก็จบไปแล้วแต่ยังไม่ไอ้นี่เหรอ
เออ ยังก็ค้างอยู่ทางค้างอยู่ฝั่งนี้แหละค้างอยู่ทางเราเนี่ยแหละ
เออครับผม
เออ นั่นแหละก็ถึงบอกว่าเนี่ยติดอยู่ตรงนี้แหละ
อืม จบกีฬากองทัพก่อนดิตอนนี้มีกีฬากองทัพเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เออ
ก็เอาใจช่วยอยู่แล้วกันเอาช่วย
ครับ
ลึกๆขอให้แบบหนุ่มไทยได้ไปกับเขาด้วยสักคนหนึ่งก็ยังดี
อืม
อย่าล่มเลยอย่าล่มเลย
อา ครับ
นะฮะ
ได้
ครับผม
อ่ะโอเคคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว สักคืนวันพฤหัสเดี๋ยวมาไลฟ์สดกันเรื่องราวของ VNL เพิ่มเติมนะส่วนก่อนเกมหลังเกมก็ติดตามได้กันตามปกตินะฮะเราก็จะมีคลิปลงมาแบบนี้ทุกๆวันนะโอเคอ่ะเอาไว้ประมาณนี้คลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ